จุดที่ 2 ห้ามพลาดมาเลยนี่ ตรงนี้เป็นจุดที่ฮอตที่ฮิตที่สุดจุดนี้จุดที่ 1เดี๋ยวอีลาพาไปอีก 2 จุดที่ห้ามพลาดเลย
สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้อีหล่าสิพาทุกคนไปที่ชุมชนท่าแร่นะคะ ที่เป็นชุมชนเก่าแก่ก่อตั้งตั้งแต่เมื่อปีพ.ศ. 2427 ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะวันนี้อีลาพาทุกคนนะคะ มาที่ชุมชนท่าแร่แต่ว่าพอดีอีลากายมาจะไปธุระนะคะ ก็เลยแวะมาพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาเบิ่งจุดที่ถ้าเกิดมาท่าแร่ก็อยากให้มาถ่ายรูปมาแวะเที่ยวมาแชร์ถ่ายรูปชิคๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหม่องหนึ่งนะคะ
ชุมชนท่าแร่ก็คือเป็นชุมชนที่ว่ามีประชากรนะคะ นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกหลายที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ นี่ค่ะหม้องที่อีหล่าพามาหม้องแรกนี่เป็นหม้อง ตั้งของโบสถ์คริสต์เนาะนิกายโรมันคาทอลิกที่ชื่อว่าอาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลเนาะเป็นโบสถ์ขนาดใหญ่นะคะ รูปทรงคล้ายเรือเนาะเพื่อระลึกการใช้เรือและก็แพในการอพยพจากตัวเมืองสกลนครมาตั้งถิ่นฐานใหม่ยังบ้านท่าแร่นะคะ บรรยากาศภายในอันหม้องที่ตั้งโบสถ์นะจะมีประติมากรรมต่างๆค่ะมื้อนั้นอีหล่าไปเพิ่นมีงานนะคะอีหล่าก็บ่แน่ใจว่างานอิหยังนะคะ คนหลายแรงค่ะ
พอดีมื้อนี้ เขามีงานพอดีค่ะ แต่อีลาก็บ่แน่ใจว่างานหยังเนาะจุดนี้จุดที่ 1เดี๋ยวอีลาพาไปอีก 2 จุดที่ห้ามพลาดเลยไปะเดี๋ยวไปกันเลยเดี๋ยวพาวาไปเลยนะคะ ตอนนี้เขามีงานนะคะเขารู้สึกมาแต่งตัวกับบ่คือหมู่นะคะไปเดี๋ยวพาวาค่ะ
เดิมที่ชาวท่าแร่ก็เป็นชาวคริสตังนะคะ ที่อพยพมาจากตัวเมืองสกลนครอีกฝั่งของหนองหานเนาะค่ะ ก็จะมีทั้งชาวโยนแล้วก็ชาวไทญ้อนะชุมชนท่าแร่นะคะ จะมีผังเมืองนะเป็นรูปสี่เหลี่ยมตารางหมากรุกเนาะคล้ายๆกับผังเมืองในประเทศแถบตะวันตกค่ะ แล้วก็มีบ้านเรือนนี่สร้างแบบสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสที่สวยงามเรียงรายอยู่สองข้างถนนสายหลักของหมู่บ้านนะคะ ทุกคนนี่ค่ะสร้างเรือนแบบสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสนะคะ
ทุกคนอันนี้เป็นจุดที่ 2ที่ห้ามพลาดจุดที่ 2ห้ามพลาดมาเลยนี่ บ้านโบราณนะคะ ขององค์เดหรือนายคำสิงห์อุดมเดชนะคะบ้านเลขที่268เนาะเพื่ออยากไปซื้อเลข <laughs> ไปอีกแล้วนี่ คฤหาสน์อุดมเดชวัด อุดมเดช วัดนะคะหรือผิดละ ประมาณ100 ปีแล้วค่ะทุกคนบรรยากาศตอนนี้เขากำลังบูรณะอยู่แต่บ่แน่ใจว่าเสร็จอย่างถ้าเกิดเขาบูรณะแล้วอีลามีโอกาสเดี๋ยวอีลาจะพามาเด้อแล้วกันนี่อีกมองนึงนี่มองนี้เลยที่คนมักมาถ่ายรูปกันหลายๆมา นี่มันก็จะมีว่าตึกหินโบราณท่าแร่ตึกสตรีทอาร์ตต้นดาวอธิษฐาน จุดชมวิวหนองหานอาสนวิหารอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่เมื่อกี้ที่อีลาไปจุดแรกมาเนาะ ตรงนี้เป็นตึกที่ฮอตที่ฮิตที่สุดในท่าแร่ที่ทุกคนมาจะมักจะมาถ่าย อีลาก็เคยมาแล้วรอบนึงแต่ถ่ายลงไป YouTube นะคะ ตอนนั้นนี่ค่ะบรรยากาศ คือตั้งแต่เป็น100 ปีแล้วค่ะ การสามารถย่างเข้าไปได้แต่ว่าตรงนั้นเขากำลังบูรณะอยู่น่าจะเปิดให้เข้าไปได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้แบบ จั่งใดก็อีหล่าจะขอตัวไปถ่ายรูปแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงที่เด็ดที่สุดของชุมชนท่าแร่ที่พลาดบ่ได้เลยก็คือช่วงคริสต์มาสค่ะ เขาจะจัดงานแห่ดาวแบบยาวๆ ใหญ่แบบหลายคันเลยนะคะ อีหล่าก็ยังบ่เคยมาจักปี แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากมาอยู่จักปีนะคะ เพื่อให้ FC ได้เบิ่งบรรยากาศนำเนาะ ก็จะมีอันนั้นแต่เก่าพร้อมเด้ อะไรนะ เล้า เล้าอะค่ะ เขาเอิ้นเล้าแต่เก่า ก็ประมาณนี้ ก็เหมือนนะคะ ในตัวตึกก็จะเป็นประมาณนี้ อีหล่ามาเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ยังอยู่คือเก่า ถูกสตาร์ไปแล้ว ประมาณนี้ แต่ข้างในเขาบ่ได้เปิดให้เบิ่งเด้อค่ะ ก็เห็นประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวอีหล่าจะพาว่าไปจุดที่ 3 นะคะ ไป ตอนนี้เดี๋ยวอีหล่าขอไปถ่ายรูปก่อนได้บ่ จากจุดที่ 2 นี่เฮือนโบราณ อันนี้ก็ของคนละคนกับคนเมื่อกี้นะ อันนี้เป็นเฮือนโบราณของนายเหลืองเนาะ ตั้งแต่อันนี้ 269 นะคะ เพิ่นซื้อเลขอันนั้น 288 อะไรสักอย่าง <laughs> เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปถ่ายรูปกันเด้อนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านอันนั้นเด้อ ร้านระเบียงดาวของอีหล่า อีหล่าก็มากินบิงซูอยู่ ก็แซ่บอยู่ผู้ใด แล้วก็จะมีร้านกาแฟอยู่ตรงตึกนั้นอีกนะคะ บ่ต้องห่วงเนาะ ถ้ามาแถวนี้มีของกินแน่นอนค่ะ ไปถ่ายรูปกันเด้อ
อีหล่าบ่อยากให้พลาดเลยก็คือช่วงวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาของทุกปีนี่ ชุมชนชาวคริสต์บ้านท่าแร่นะคะ ก็สิจัดประเพณีแห่ดาวเทศกาลคริสต์มาสเนาะ โดยเชื่อว่านี่ดาวเป็นสัญลักษณ์ของการเสด็จลงมาประสูติบนโลกมนุษย์ของพระเยซูเนาะ สิมีกิจกรรมต่างๆ แบบให้เบิ่งให้ชมมากมายเลยค่ะ
สาม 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 ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวมาจุดที่ 3 นะคะ วันนี้อีแมวบ่ได้มาขับรถให้นะคะ ไปค่ะ จุดที่ 3 ที่บ่อยากให้ทุกคนพลาดเลยนะคะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้คนก็มาถ่ายรูปกันหลายค่ะ จุดที่ 3 จุดนี้อีหล่าก็บ่อยากให้ทุกคนพลาดนะ ถ้ามาชุมชนท่าแร่นะคะ เดี๋ยวไปอ่านเบิ่งว่ามันคือ เอิ้นว่าหยังเนาะ ไป อ๋อ เป็นเฮือนนะนี่ทุกคน บ้านโบราณหลังนี้เป็นบ้านของนายหนู ศรีวรกุลนะคะ เฮียนเรียนดึงๆ นะคะ อ๋อ เมืองสกลเวลานั้นจะมีอายุประมาณ 90 ถึง 100 ปี อ๋อ ตรงนี้สร้างตั้งแต่น่าจะประมาณ พ.ศ. 2462 เดี๋ยวถ่ายให้ เดี๋ยวหันให้ FC เบิ่งเผื่อแบบอยากอ่านยาวกว่าที่อีหล่าเว้าเนาะ ก็จะประมาณนี้ อ๋อ โอ้ มันเป็นตำนานเนี่ยค่ะทุกคน อ๋อ นี่ไง นายหนูและนางหนูนานะคะ ขออนุญาตขอถ่ายหน่อยเด้อค่ะ <laughs> ขออนุญาตขอเพิ่นถ่าย เดี๋ยวให้พี่ๆ FC ได้เห็นเนาะ เพื่อตำนานเก่าตึกหินเนาะ อันนี้เป็นความเป็นมาต่างๆ เนาะ ตั้งแต่มีฮอดตำนานรักพุ้นเด้ทุกคน นี่ประมาณนี้ จนฮอดสุดท้ายก็ฮอดอวสานตึกหินเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ ค่ะทุกคนเป็นไงนะคะคลิปนี้เนาะอีลากะถ้าเกิดมักนะคะ บรรยากาศจังสีเนาะก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้านะคะให้อีลาเอ็ดคลิปอย่างกะคอมเมนต์บอกได้เด้อนะคะก็ฝากอีลาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆ FC ทุกคนเด้อนะคะเพราะอีลากะหาแต่เอ็ดคลิปแบบว่าอันทางเพจจริงจังเนาะไหนกะมีอย่างกันแนะนำอีลาได้เลยเด้อเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะก็ให้พี่ทุกคนมีความสุขหลายๆเด้อกินข้าวแซ่บๆเด้อค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณค่ะสบายดีเด้อบ๊ายบาย